บรรยากาศยามมื้อแลง แล้วเราจะมาออกกำลังกายตรงนี้กันนะทุกคน นี่ เนี่ยโอ้มีหมอลำให้เบิ่งพร้อมเลยพี่น้อง เห็นบ่ ก็จะตั้ง แล้วเราจะมาออกกำลังกาย หาหม้อง
ไฟไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ
ค่ะ เราจะมาออกกำลังกายค่ะทุกคน นี่ มีข่อยผู้เดียวอยู่ในนี่ มีน้ำอันนี้ เนี่ย นี่ค่ะทุกคน มันมีที่ให้เล่นเยอะอยู่นะ แต่ว่าอันนี้มันเล่นจังไดก่อนเนี่ย เนี่ยนะ อันต้องเสียบปลั๊กใช่ไหม กดยังไงก่อนวะ ทุกคน เปิดจังไหน <laughs> สตาร์ท เดี๋ยวนะ เออ นี่สตาร์ท เราต้องตั้งอะไรไหมอะ มันมาแล้วพี่น้อง แบบยางแน่นอนเลย เออ นี่ แบบเดินแบบเดิน นี่ มีบอลลัมให้ฟังพร้อมอยู่ข้างๆเนี่ย เอาครั้งละชั่วโมงพอ เอาผึ่งมากนะคะ อันนี้บรรยากาศอยู่ <laughs> มันก็ยางไกลไปเรื่อยแท้ เราต้องค่อยๆก่อนนะคะ เอ่อ อ๋อ พัดลมมันอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะเปิดพัดลมด้วยนะคะ เหมือนย่างไกลไปเรื่อยๆแท้ อุ้ย เราไม่ได้ถือกล้องมาดู เอ้ย เราไม่ได้ถืออัน ไม่ ไม่มานำเลย ที่ออกกำลังกายค่ะ ถ้ามาออกกำลังกาย ย่างค่ะ แต่ว่าเพิ่มระดับนี่จังไหนวะ ทุกคน เพิ่มระดับจังไหนวะ <laughs> เพิ่มระดับจังไหนมาซ่าน โอ้ย ทุกคน เดี๋ยวนะ ค่อยจะลองกด อันนี้มันน่าจะเร็วระดับสามบ่ อันนี้เรามาออก อยู่ในหมู่บ้านค่ะ มีหอดเพลง ก็จะจ้างมาล่ำวะเนี่ยเป็นน่าจะเป็นมาล่ำสิ่งแน่นอนเลยเนี่ย เร็วๆทุกคน ถ้าอยากให้มันเร็วๆเราต้องปรับ ปรับระดับความเร็ว อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว เออ ขอยมีอันนั้นอยู่ <laughs> เราใช้อันนี้สิให้เป็นประโยชน์ เดี๋ยวนะ เรามาออกเฉพาะวันที่เราหยุดนะ อุ้ยเหงื่อออกดีแห้ง หรือว่า <laughs> โอ้ย โอ้ยเหงื่อพี่น้อง วิ่งเบาๆ หมอลำอยู่ข้างๆเนี่ย เหนื่อยแต่ต้องสู้นะ เหงื่อแบบ ดู น้องมือเหงื่อ สิบสี่ สิบสี่นาที เสื้ออันนี้ใส่ดีมากเลยนะทุกคน ใครที่ชอบแบบออกกำลังกาย นี่ค่ะ เสื้อตัวนี้ ใส่ดีแห้ง เหมาะสำหรับคน คนอ้วน <laughs> ผู้อ้วนผู้หน่อยกับผู้จอยกับใส่เดี๋ยวเบิร์ดนะคะ มันก็จะมีใส่ให้เราเลือก ใครสนใจก็ เดี๋ยวจะ ปักตะกร้าให้นะทุกคน เสื้อแบบใส่ดีแห้ง เราจะเอา ยี่สิบ นาที แล้วเราจะไปเล่นอันเครื่อง เครื่องออกกำลังกายอันใหม่นะคะ แลน ดูเหือค่ะ ข้างหลังก็จะมีแบบพวก ยกเวทน้ำหนักด้วย อยู่บ้านเฮาก็สิออกเป็นฮูลาฮูป แต่วันนี้มีเวลาหน่อย วันหยุดเราก็เลยมาออกที่ เอ่อ เขาเอิ่นอีหยังวะ ที่ออกกำลังกายของหมู่บ้านน่ะ ยังไหว อู้ลืมซื้อดอกไม้ ไปซื้อ ไปซื้อหนาอันนี้ดีกว่า เรายังไหวนะคะ เรายังไหวค่ะ ดูค่ะ ออกไปค่ะ เสียงเครื่องบิน อยู่ใกล้สนามบินนะคะทุกคน <laughs> เครื่องบินขึ้น ขึ้นทุกหนึ่งชั่วโมง เรายังไหวค่ะ ไปกันต่อค่ะ ผิดตรงที่ไม่ได้เอาขากล้องมาด้วยค่ะ เพราะว่าขับมอไซค์มา